ก็ผมก็เห็นคอมเมนต์คนคนหนึ่งนะครับคนดูครับก็ พี่ครับผมอยากให้พี่เปิดหน้าเล่นเหมือนพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์ เอส ทู เค หรอ ผมก็เปิดแหละครับแต่ผมก็จะไม่ค่อยเปิดหรอกครับเพราะว่ารู้สึกรู้สึกว่านะครับเวลาเปิดหน้าแล้วเปิดกล้องอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าแบบว่าแบบว่าคือแบบว่านะครับก็คือแบบว่านะครับคนดู ก็คือแบบว่าคลิปมันไม่ค่อยสนุกเลยครับมันไม่สนุกเท่าแบบตอนปิดหน้านะครับคุณดูครับผมก็เลยเปิดหน้าเอ้ยผมก็เลย ฮะ อันนี้กล้องเออเปิดกล้องดิผมก็เลยปิดกล้องนะครับคุณดูครับปิดกล้อง ก็แบบว่าถ้าใครอยากให้ผมเออเล่นเกมแบบเปิดกล้องนะครับก็บวกหนึ่งมาเยอะนะครับทุกคนถ้าบวกหนึ่งมาเยอะก็จะทำให้ดู ก็โอเคนะครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมังเซอร์ Channel นะครับท่านผู้ชมครับ เชง ก็ในวันนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะมาทำคลิปที่ผม ไม่อยากทำเลยนะครับทุกคนครับถึงทำไปก็ขาดทุนนะครับ ก็ผมก็จะมาทำการเสียตังค์ในคลิปนี้นะครับคนดูเอาใครทักมา ก็นี่ก็คือคลิปเสียตังค์ในรอบเจ็ดเดือนของเรานะครับใช่ป่าวะก็ผมก็ไม่ค่อยได้เติมเกมมานานมากเลยนะครับคนดูครับก็ดูจากขั้นนะครับคือเวลาผมจะเติมเกมใช่ไหมผมก็จะมีขั้นแบบขั้นโคตรเวอร์ประมาณสองร้อยบวกนะครับคนดูครับแต่ตอนนี้ไม่มีครับคนดูครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีตังค์นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเติมเกม ช่วงนี้จองช่วงนี้จนก็ทุกคนครับที่จริงอ่ะผมจะมาเอาชุดนี้ครับ ชุดนี้เลยนะครับคนดูครับแฟชั่นมังกรฟ้านะครับ เฮ้ย รู้ไหมทำไมผมถึงเอาชุดนี้นะครับ คนดูอาจจะบอกว่ามันไม่สวยแต่ ผมจะเอาเพราะว่ามันคือร่างฟ้านะคนดูครับ เออก็แบบเออพี่เนมก็มีร่างฟ้าของพี่เนมแล้วใช่ไหมผมก็จะมีร่างฟ้าของผมนะครับนั่นก็คือร่างนี้นะครับคุณดูครับ ร่างนี้เลยร่างฟ้าของผมคือสไตล์จีนๆแล้วกัน ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ลงทุนนะครับใช้เงินตัวเองที่แบบเก็บทีละสิบยี่สิบมาตอนไปโรงเรียนมาทำคลิปนะครับ แต่ละคลิปจะมีการลงทุนแต่มันจะได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ทุกคนครับฝากกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนานๆทีนะครับผมมาทำคลิปเสียตังค์ก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับคนดูครับขอกำลังใจคนดูกดไลค์ให้เยอะๆให้กันด้วยนะครับ ถ้าคลิปไหนนะครับไม่แจ้งเตือนหรือมันไม่ขึ้นฟิตนะครับก็กดยกเลิกติดตามช่องผมได้นะครับแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปรู้ทั้งหมดให้กันด้วยนะครับ คลิปเราจะได้แจ้งเตือนเป็นคนแรกเลยครับคนดู กดให้กันด้วยนะอ่าคลิปนี้จะมาเหมาร่างฟ้าของผมนะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะมาเหมาร่างฟ้านะครับคุณดูครับ มาเปิดไปเลยแล้วกันหนึ่งร้อยเพชร ก็แบบว่าทุกคนเข้าใจ feel อารมณ์คนที่ไม่เติมเกมไหมเออผมผมผมก็หนึ่งในนั้นน่ะ เฮ้ย ครั้งแรกมาเลยเหรอ เฮ้ยเกินไปว่ะ ครั้งแรกก็เกินไปว่ะคนดูโอ้โหก็ทุกคนครับก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับเจมเจมอาจจะหลอกเราก็ได้นะครับคนดูครับ ก็เหมือนความรักคนดูอะแรกๆก็ดีหลังๆมาเขางอก อ่ะกดต่อไป เฮ้ย เสียไปสองร้อยเพชรนะครับเราได้มาสามอันโคตรคุ้มเลยอะครับคนดูมาครั้งต่อไปต้องได้แล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Are you? I bet he's not recording. Are you recording?
เฮ้ยทุกคนอีกอันเดียวทุกคนครับอย่าเพิ่งดีใจนะครับมันกำลังหลอกเรามันกำลังหลอกคนดูนะครับมันจะหลอกเราให้แบบว่าให้เราดีใจแรกๆนะครับคนดูครับแล้วมันจะเกลือประมาณ
Quick.
สองพัน สามพัน สี่พัน หมื่นเพชรนะครับ มา นั่นไงตามสูตรตามเคย เจมส์ครับ หลอกผมไม่ได้หรอกนะครับ มันหลอกเราอ่ะมันมันหลอกเราอ่ะคนดู เห็นไหม โอ้ กดไลค์ให้กันด้วยนะครับคนดูครับผมโคตรผมโคตรแบบใจหวั่นเลยนะเวลาเราทำคลิปเสียตังค์ใช่ไหมคลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไม่ขาด หนึ่งพัน นะครับถ้าเงินเหลือจะไปสุ่มอันนี้ด้วยเออเพราะว่าผมมาเหมาร่างฟ้าครับคุณดูครับ อ่ะผมจะลองเติมอีกสักสามร้อยบาทนะครับคุณดูครับ เงินที่ผมเก็บมาทั้งนั้น พูดเบาๆเดี๋ยวแม่ได้ยินมามามา อ่าขอนะโมพุทธายะนะโมตัสสะมังเซอร์สุตมันตะตะมา สุ่มไปครับ โอ้ เจ็บปวดเหลือเกินนะ โอ้อีกแล้วอ่ะ มันจะเกินไปแล้ว มันจะเกินไปแล้วอ๋อ เข้มปีเลยนะ อ่ะหลอกเราไม่ได้หรอกนะโอ้ เราก็ได้ร่างฟ้ามาแล้วนะครับนี่ก็คือร่างฟ้าของมังเซอร์เนี่ยคุณดู มี ก็แปลว่ามีร่างฟ้าของพี่เนมแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือร่างฟ้าของผมเนี่ยคุณดูครับก็ ไอไอวอไอวอนี้ยังไม่มีเลย นี่ก็คือร่างฟ้าของผมแล้วนะครับคนดูครับเฮ้ยโอ้ยโคตรเท่เลยครับทุกคน ก็นานๆก็นานๆทีพี่เติมเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ยทุกคนตาสีฟ้าโคตรสวยเลยอะเออเฮ้ย เห็นไหมทุกคนครับพี่มีสูตรครับใช้ตัวละครไก่ เอาไว้ว่าอันนี้พี่เออหมดไป เฮ้ย เก้าร้อยเพชรทุกคน แล้วอันนี้ผมใช้ทำอะไรได้บ้าง
No, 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 no.
ผมน่าจะ ผมผมน่าจะดูก่อนนะคนดูครับเสียฟรีเลยอ่ะงั้นมาสุ่มเล่นๆเลยแล้วกันนะครับคนดูครับผมมาสุ่มเล่นๆเลยแล้วกันนะครับก็ก็โทษครับผมก็จัดไปแล้วนะครับคนดูครับตอนนี้ผมหมดตัวนะอันนี้คือแบบถ้าจัดอีกอันน่ะเงินผมหมดสตางค์แล้วนะครับตอนนี้คือไม่มีสักบาทแล้วนะครับผมก็จะมาลองจับหมัดนะครับคุณดูครับ มาดูกันมาดูกันมาดูกันหมัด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  โอ้
Are you? I bet.
ตาต่อไปต้องได้ต้อง อืม อืมมาแล้ว มามาอีก เออ ไม่ได้แล้ว มาดิ มาดิ มาดิคนดู โอ้ สุดท้ายผมก็ไม่ได้อะคนดูอุ้ย อืมสุดท้ายแล้วนะครับคนดูครับ ผมก็ไม่ได้นะครับ อ้าวเอ้ย ผมก็ไม่ได้นะครับ อ่า ว่างๆเอามาเปิดเล่นดีกว่าเนาะ เปิดเล่นดีกว่าแล้วกันนะคนดูชิวๆสไตล์เป็นรุ่นมังเซอร์นะครับคนดูครับ ได้ถาวรมาอีกอันคงโคตรดีนะไม่ได้ถาวรหรอก นี่อะไรไม่มี ก็ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเติมมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขอพระเจ้ามังเซอร์ เอ็กซ์ เอ็น เจ ตรงได้เลยครับนะ ขอขอละขอละ โอ๊ย มาแล้ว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 ขอคนดูขอคนดูขอคนดูขอดูขอ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ มาอีกก็อีกขอโอ้ ลุ้นว่าคนดูอาจจะแบบคนดูอาจจะแบบไม่ค่อยลุ้นกับผมนะครับแต่ผมลุ้นมากเลยนะครับคุณดู ขอขอ โอ้ ครั้งสุดท้ายคนดูครับคนต้องกดไลค์ผมด้วยนะครับ ถึงมันจะได้มันต้องได้เพราะคนต้องกดไลค์ให้ผม นี่สินะความเกลือ ผมเข้าใจคนดูแล้วล่ะว่าทำไมเกลืออย่างเงี้ย ก็เพราะแบบนี้นี่เอง โอ้ เฮีย เฮ้ยทุกคนครับเฮ้ยทุกคนผมไม่คิดว่ามันจะได้ง่ายแบบนี้เลยนะคนดูอ่ะดูดิเฮ้ย วันนี้ผมมาเหมาร่างฟ้าทั้งเซตเลยนะครับร่างฟ้าแบบของผมนะสไตล์ผมเองนะครับคนดูครับผมเติมมาเออผมเติมเออเงินมาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเติมไปสามร้อยบาทแต่ผมยังเหลือเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือที่จริงผมก็ไม่อยากกระสุ่มนะครับกลัวไม่ได้นะครับผมก็ลองเสี่ยงดูปรากฏว่าได้เฉย <laughs> ก็ผมขอตัวไปแล้วนะครับคลิปนี้รู้สึกว่ามันจะคุ้มไหมเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มนะสำหรับใครหลายๆคนนะครับแต่ผมก็ เงินที่จะซื้อหูฟังก็ ไม่มีแล้วคือแบบคือผมเห็นคนอื่นเขาอะหมดเป็น สองพัน สามพัน เพชรเลยนะผมยกเซตก็คือผมยกเซตหมดไปไม่กี่บาทเองอะไม่ไม่กี่เพชรเองอะทุกคน ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาดูช่องมังเซอร์นะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมขอตัวไปแล้วนะครับคนดูครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับคนดูครับบ๊ายบายนะครับบาย